ธนาคาร CIMB ไทยนะครับเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับโดยออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 5 ชุดด้วยกันน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 1 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 3.12 ถึง 3.22% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 3 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 3.7 ถึง 3.85% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4 ถึง 4.15% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 4 นะครับอายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.35 ถึง 4.45% ต่อปี และหุ้นกู้ชุดที่ 5 นะครับอายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.5 ถึง 4.8% ต่อปีนั่นเองนะครับ โดยคาดว่าจะเปิดให้จองซื้อนะครับวันที่ 2 3 และ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับโดยจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาททวีคูณครั้งละ 100,000 บาทเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนทั่วไปนะครับสามารถจองซื้อได้เลยนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้แล้วก็ตัวบริษัทคือ A บวกนะครับโดยบริษัททิสเรตติ้งเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 นั่นเองนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวไปดู fact sheet กันหน่อยดีกว่าว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นกู้ตัวนี้อย่างไร fact sheet บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 2 นะครับใน 8 อันดับความเสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับมี 4 ประการหลักๆนะครับ 1. ความเสี่ยงเกี่ยวกับข้อพิพาทนะครับ 2. ความเสี่ยงเกี่ยวกับการมีหนี้สินนะครับเพราะว่าณ 30 มิถุนายน 2566 นะครับอ้างอิงตามข้อมูลการเงินรวมเสมือนกลุ่มบริษัทนะครับเงินกู้จำนวน 376.8 พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากจำนวน 353.7 พันล้านบาทณสิ้นปี 2565 จากการกู้ยืมนะครับเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงสำหรับการจ่ายค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ทั้งนี้กลุ่มบริษัทอาจมีแผนในการจัดหาเงินทุนผ่านการกู้ยืมเงินนะครับและการออกตราสารหนี้นะครับจึงมีความเสี่ยงจากการที่ไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้เพียงพอสำหรับการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในแต่ละปีหรืออาจจะมีผลกระทบนะครับต่อการขยายการลงทุนในอนาคตได้นั่นเอง 3. ความเสี่ยงจากการชำระค่าใบอนุญาตที่ใช้คลื่นความถี่บริษัท True Move H Universal Communication จำกัดนะครับ TUC เนี่ยมีภาระทางการเงินสำหรับการแบ่งชำระเงินค่าใบอนุญาตนะครับใช้คลื่นความถี่ 700 นะครับของทั้ง 2 บริษัทเมื่อปี 2573 จำนวนเงินทั้งสิ้น 28.1 พันล้านบาทนะครับ ความถี่ย่าน 900 นะครับ จนถึงปี 2568 นะครับ และปี 2570 ตามลำดับจำนวนเงินรวม 41.9 พันล้านบาท และสำหรับนะครับ TUC นะครับ ความถี่ย่าน 2,600 นะครับ จนถึงปี 2573 จำนวนรวม 16.1 พันล้านบาทนะครับ บริษัทวางแผนที่ใช้เงินลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การลงทุนได้ประโยชน์สูงสุด โดยมุ่งเน้นไปที่ 5G เพื่อเพิ่มความครอบคลุมนะครับ และประสบการณ์จากการใช้บริการของลูกค้า ทั้งนี้บริษัทมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาระดับอัตราเงินทุนต่อยอดขายนะครับ ในระดับเดียวกับมาตรฐานโลกนั่นเอง แล้วก็ 4 ความเสี่ยงด้านการนำช่องทาง True Money Wallet นะครับมาใช้ในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับหุ้นกู้ของบริษัท หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถทำธุรกรรมชำระค่าจองซื้อหุ้นกู้ ผ่านช่องทาง True Money Wallet ได้ หรือเกิดความล่าช้าหรือข้อพิพาทในการทำธุรกรรมผ่านช่องทาง True Money Wallet ขึ้นนะครับ อาจทำให้ผู้ลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นกู้ชุดที่เกี่ยวข้องนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ไม่สามารถเข้าลงทุนในหุ้นกู้ดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ โดยประมาณนี้นะ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ